ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ตู่ร่วง ป้อมเสียบ ไม่ได้แย่งแต่เข้าทาง มองหน้ากันเลิ่กลั่ก หลังพรรคเศรษฐกิจไทย หอกข้างแคร่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ออกมาจุดพลุประเด็นนายกนอกบัญชี ในจังหวะที่รัฐบาลกำลังง่อนแง่น ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยา และเลขาธิการพรรครับบทเปิดประเด็นหยิบนายกนอกบัญชีตามมาตรา 272 วรรค 2 มาแก้วิกฤตบ้านเมือง หากเกิดอุบัติเหตุกับพลเอกประยุทธ์ ขณะที่บิ๊กน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเด้งรับ พร้อมโยนชื่อบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ตัวเลือกเดียวในนาทีนี้ที่เหมาะสมที่สุด หากเป็นคนอื่นตีปี๊บยังพอมองว่าเป็นการเสียมให้พี่น้องแตกคอหวาดระแวงกันเอง แต่พอเป็นบิ๊กน้อยและร้อยเอกธรรมนัสซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของบิ๊กป้อมทั้งคู่ กลิ่นตุๆว่าศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจหนนี้ อาจมีรายการกบฏภาค 2 ซอฉายแววซ้ำให้รัฐบาลได้สยองขวัญกันแน่นอน ยิ่งการที่ร้อยเอกธรรมนัสออกมาเปิดเผยว่ามีมือที่มองไม่เห็นในสภาเยอะ งานนี้ยิ่งทำให้ศึกซักฟอกครั้งนี้มีสิทธิ์พลิกคว่ำหงายได้เหมือนกัน ครั้งก่อนที่ล้มเหลวเพราะแผนรั่วมีเกลือเป็นหนอนไปแจ้งให้บิ๊กตู่รู้ตัวระวังตัวทัน แต่ครั้งนี้มีบทเรียนมาแล้ว หากคิดจะลงมืออีกต้องโคนสำเร็จเท่านั้น ดูจากจังหวะที่พรรคหอกข้างแคร่ออกมาเปิดประเด็นนายกนอกบัญชีช่วงนี้ ถือมีนัยยะสำคัญทางการเมือง เพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจถูกล็อกโปรแกรมเอาไว้ว่าจะเกิดขึ้นหลังร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส และร่างพรบว่าด้วยพรรคการเมืองผ่านวาระ 3 ไปแล้ว รวมถึงรอให้การพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 เสร็จสิ้น คิวเชือดบิ๊กตู่บนเวทีซักฟอกจะอยู่ประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ตรงพอดีกับช่วงที่มีการตีความวาระการดำรงตำแหน่งนายก 8 ปีของบิ๊กตู่หากนับสูตรปีแรกตั้งแต่ปี 2557 ดูแล้วคิวนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญแต่น่าจะมีคนจงใจให้พอดิบพอดีกันเพื่อมุ่งหมายฝังบิ๊กตู่แบบราบคาบทางการเมืองหรือไม่ปล่อยให้กฎหมายลูก2ฉบับผ่านสภาก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้ใช้บัตร2ใบป้องกันบิ๊กตู่ยุบสภาจนเกิดเดดล็อกทางการเมืองปล่อยให้กฎหมายงบประมาณผ่านสภาเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ไม่หยุดชะงักกรณีมีอุบัติเหตุทางการเมืองหรือมีการลาออกหรือเกิดการยุบสภาเกิดขึ้น ทางฝ่ายค้านเปิดแผลบิ๊กตู่และรัฐมนตรีในรัฐบาลในศึกซักฟอกได้มากเท่าไหร่อาจจะมีผลกับการวินิจฉัยระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายก8ปีเช่นกันมันจะเป็นทางลงจากตำแหน่งเหมือนกับที่อดุลเขียวบริบูรณ์ประธานญาติวีรชนพฤษภา 35 ยุบิ๊กป้อมให้เข้ามาขัดตาทัพหรือไม่บิ๊กตู่ไปต่อไม่ได้คนที่พอจะได้ขึ้นเป็นประคับประคองให้ครบเทอมเพื่อจัดการเลือกตั้งก็จะเหลือเพียงบิ๊กป้อมคนเดียวเกมนี้แนบเนียนและแยบยลที่สุดเป็นทางออกทางเดียวที่จะปิดประตูบิ๊กตู่ในการ comeback รอบหน้าจะได้ไม่ต้องมาขบเหลี่ยมกันเองและออกไปตั้งพรรคใหม่เพื่อแข่งกันเองอีกให้ล้มบนฟูกไม่เจ็บตัวมากแน่นอนว่าหากหวยออกมาแบบนี้ความสัมพันธ์ของพี่น้องสามปอคงไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปเพราะทุกวันนี้สามปอก็ไม่ได้สนิทใจต่อกันอยู่แล้วจบแบบไหนก็คือจบขณะที่บิ๊กป้อมเองหากบิ๊กตู่เจออุบัติเหตุอย่างไรเสียคงนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีขัดตาทัพไปยันช่วงเลือกตั้งเอง 100% ไม่ปล่อยให้พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆหยิบพุงปลาไปกินแน่และแม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่ดูแล้วบิ๊กป้อมไม่น่าปฏิเสธเพราะไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีกี่วันสุดท้ายก็คือนายกรัฐมนตรีเก้าอี้ที่นักการเมืองหลายคนใฝ่ฝันแม้แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าฝันสูงสุดของบิ๊กป้อมคือการได้เป็นนายกรัฐมนตรีสักครั้งแต่ครั้งก่อนดำรงตำแหน่งไม่ได้เพราะสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News One เว็บไซต์ MGR และ Sondhi App วันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ